ค่ายสีน้ำเงินเนื้อหอม สสรุมตอมแห่ซบ หลังจากนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ส่งสัญญาณว่าพร้อมยุบสภาก่อนกำหนด โดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดสัญญา เอ็ม โอ เอ สี่ เดือน ที่ทำไว้กับพรรคประชาชน โดยขีดเส้นไว้ว่า หากมีการยื่นอภิปรายในกลางเดือนธันวาคมนี้ รัฐบาลก็พร้อมที่จะยุบสภาทันที ทำให้ปีกกลองการเลือกตั้งดังระรัวขึ้นมา เป็นการชิงเล่นเกมเร็วของนายกอนุทิน ที่ประเมินว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยกำลังได้เปรียบพรรคอื่น หากจะมีการเลือกตั้งในเร็ววันนี้ เป็นการประเมินจากกระแสของพรรคในยามนี้คือ หนึ่ง กระแสชาตินิยม หลังจากออกหมัดสวนโดนัลด์ทรัมป์ โดยไม่ยอมให้สหรัฐใช้มาตรการทางภาษีมาบีบให้รัฐบาลกลับสู่โต๊ะเจรจาสันติภาพกับกัมพูชา สอง กระแสศุภจีที่สร้างผลงานการดีลการค้ากับต่างประเทศได้อย่างมากมาย ภายในเวลาไม่ถึงสองเดือน ซึ่งเฉพาะดีลการค้าเข้ากับจีนและอีกหลายประเทศก็ปาเข้าไปเกือบหนึ่งล้านตันแล้ว ส่งผลให้ราคาข้าวในประเทศดิดขึ้นในทันที ทำให้ชาวนาไทยยิ้มออกกันทั่วหน้า สาม กระแสคนละครึ่ง พลัส ที่เปรียบเหมือนเสื้อชูชีพของผู้ประกอบการรายย่อยที่กำลังจะจมน้ำจากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซา ส่วนประชาชนทั่วไปก็ยิ้มออกที่มีอำนาจในการจับจ่ายซื้อของ โดยเฉพาะการจับจ่ายซื้อของสดและกับข้าวที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สุดในการดำรงชีวิต แม้จะเป็นเงินเพียงคนละ สองพัน แต่สำหรับครัวเรือนหนึ่ง หากได้รับสิทธิ์กันหลายคน ก็สามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ไม่น้อยเลยทีเดียว จากความสำเร็จเกินความคาดหมายภายใต้ระยะเวลาอันสั้นนี้เอง ทำให้นายอนุทินเชื่อมั่นว่าจะเป็นลมใต้ปีกส่งให้พรรคภูมิใจไทย ได้คะแนนอย่างเป็นกอบเป็นกำในการเลือกตั้งสมัยหน้า ยิ่งการโหมกระแสเปิดตัว สาม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ที่มีนายอนุทินเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยอันดับสองคือนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และอันดับสามคือนางศุภจี สุธรรมประพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ยิ่งทำให้กระแสพรรคสีน้ำเงินแรงขึ้นมาเหนือพรรคสีส้มและพรรคสีแดง ซึ่งไม่มีใครเป็นแคนดิเดตที่โดดเด่นขึ้นมาเลย โดยเฉพาะขุนพลทางเศรษฐกิจที่พรรคสีแดงสอบตกมาตลอดสองปี ส่วนพรรคสีส้มก็มีเพียงวาทกรรม และภาพลักษณ์ของนักวิชาการที่ไม่เคยมีประสบการณ์การทำงานในภาคธุรกิจและภาครัฐมาก่อน จากกระแสที่โดดเด่นของพรรคสีน้ำเงิน และสัญญาณการเลือกตั้งที่กระชั้นเข้ามาทุกขณะ ทำให้นักเลือกตั้งมืออาชีพรีบขยับตัวทันที ถนนของนักเลือกตั้งทุกสายต่างวิ่งสู่พรรคสีน้ำเงิน ยกตัวอย่างเช่น ท็อปวราวุฒิ ศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ที่มีข่าวว่าจะพาสสของพรรคสิบคน ทั้งในจังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดนครปฐมเข้าซบพรรคภูมิใจไทย ส่งสัญญาณว่าบ้านใหญ่ของสองตระกูล ทั้งตระกูลศิลปะอาชา และตระกูลสะสมทรัพย์ เตรียมที่จะสละเรือเล็ก เข้าร่วมเรือธงสีน้ำเงินที่มีแนวโน้มสูง ว่าจะแล่นฉิวเป็นผู้นำรัฐนาวาในการเลือกตั้งครั้งหน้า ส่วนกลุ่มบ้านใหญ่ชลบุรี อย่างสนธยาคุณปลื้ม ก็มีข่าวเตรียมซบพรรคสีน้ำเงิน ร่วมกับกลุ่มบ้านใหม่ชลบุรี ของนายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะ แกนนำกลุ่มบ้านใหญ่ระยอง อดีตแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ก็มีข่าวเตรียมซบพรรคภูมิใจไทยเช่นกัน เท่ากับว่าในการประชุมใหญ่พรรคภูมิใจไทยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ จะมีตัวแทนกลุ่มบ้านใหญ่ในจังหวัดในภาคกลางและภาคตะวันออก เตรียมตบเท้าส่งสัญญาณเตรียมซบพรรคสีน้ำเงินกันอย่างคึกคัก และคาดว่าจะมีกลุ่มบ้านใหญ่ในอีกหลายจังหวัด โดยเฉพาะกลุ่มจังหวัดภาคอีสาน ซึ่งเคยพึ่งใบบุญของนายใหญ่พรรคสีแดง เตรียมย้ายขั้วมาอยู่สีน้ำเงินด้วย เพราะประเมินแล้วว่านายใหญ่คงยากที่จะกลับมาต่อสู้ทางการเมืองได้อีกต่อไป หลังต้องเผชิญวิบากกรรมทั้งจากคดีความและการยึดทรัพย์ จากความพร้อมของพรรคสีน้ำเงิน ซึ่งสวนทางกับการถดถอยของพรรคสีแดง และความไม่เป็นชิ้นเป็นนันของพรรคสีส้มนี้เองทำให้นาทีนี้นายอนุทินส่งสัญญาณว่าพร้อมที่จะลงสู่สนามการเลือกตั้ง โดยไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้น โดยหวังว่าทั้งกระแสและกระสุนที่พร้อมกว่าพรรคอื่น จะสามารถคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง เพื่อสานต่อผลงานทางเศรษฐกิจที่ได้ริเริ่มเอาไว้ รวมถึงการสานต่อภารกิจการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นแต้มต่อทางการเมือง ที่ทั้งพรรคสีแดงและพรรคสีส้ม ยังมีคำถามว่า หากได้เข้ามาเป็นรัฐบาลจะสามารถทำงานร่วมกับกองทัพได้อย่างราบรื่นหรือไม่